ประชากรในโลกใบนี้มี แปดพัน ล้านคน แต่มีหนึ่งเดียวคือคุณปู่วอร์เรน เก้าสิบห้า ปี บริหารมา หกสิบ ปี ผลตอบแทน ห้าจุดห้า ล้านเปอร์เซ็นต์ แกทำได้ยังไง ShowBiz ในวันนี้ไม่ใช่เรื่องธุรกิจ แต่เป็นเรื่องการเงิน ก็เพราะว่าในที่สุดไอคอนระดับโลกคุณปู่คนนี้ หรือแม้แต่จะกลายเป็นเซเลบริตี้วงการทางการเงินที่ใหญ่โตอย่างยั่งยืน วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาเกษียณแล้วนะครับ คุณปู่เลือกที่จะเกษียณอายุ เก้าสิบห้า ปี ในปี สองพันยี่สิบห้า และไอ้เจ้าเลข ห้า คือสิ่งที่แกทำผลงานได้ดีที่สุดในการบริหาร Berkshire Hathaway ซึ่งเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน รู้ไหมครับ ไปตรงกับเลข ห้า ตรงไหน เพราะช่วงชีวิตที่แกเป็น ซี อี โอ กับบริษัทนี้มาเกือบเกือบหกสิบ ปีกลมๆ บริหารจนให้ผลตอบแทนตั้ง ห้าจุดห้า ล้านเปอร์เซ็นต์ อะไรคุณปู่จะถือเลข ห้า ขนาดนี้นะครับ ดังนั้นก็เป็นที่มาวันนี้ ShowBiz มาทำความรู้จักกันนิดหนึ่ง เอาละ คนที่อยู่ในวงการตลาดหุ้นตลาดทุนนะ คนลงทุนเขาคงรู้จักกันแล้วแหละ แต่ถ้าสำหรับคนทั่วๆไปเคยนึกไหมครับว่าจะมีคนสูงวัยคนหนึ่งอายุถึง เก้าสิบห้า ปีเนี่ย และไปนั่งบริหารจนกระทั่งถ้าคุณซื้อหุ้นบริษัทนี้เนี่ยนะครับ นับตั้งแต่ในช่วงกว่า หก ทศวรรษที่ผ่านมา ผลตอบแทนมันเร้าใจจริงๆนะฮะ แต่ก่อนไปถึงจุดนั้นรู้จักชีวิตของเขากันหน่อยนะครับ คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นคนอเมริกันคนหนึ่งที่เกิดมาแล้วก็ใช้ชีวิตแบบธรรมดาสมถะ ไม่เคยคิดว่าตัวเองหรูหรา ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นมหาเศรษฐีหลายปีติดต่อกันตามที่ฟอร์บจัดแล้วเนี่ย จะต้องใช้ชีวิตแบบเลิศเลอ จะต้องมาทำอะไรฮะ ถ่ายลง TikTok ในโซเชียลมีเดียเหมือนคนสมัยปัจจุบันไม่เป็นเลยนะฮะ แต่เป็นเพราะว่าในสมัย หก ทศวรรษอาจจะไม่มีโซเชียลมีเดีย ซึ่งแกก็ไม่เคยที่จะนำเสนอตัวเองในทางนั้นนะครับ โดยความที่แกเป็นคนสมถะเนี่ยนะครับ แกก็อยู่ที่เมืองโอมาฮา รัฐเนบราสกาที่อเมริกา ในช่วงวัยเด็กนั้นเริ่มขายหมากฝรั่งฮะไม่ใช่เป็นนักลงทุนอะไรตั้งแต่เล็กเลย ไม่ได้เป็นคนที่มีเงินถุงเงินถังจากพ่อแม่เลยนะฮะ แต่ก็ขายหมากฝรั่งนี่แหละครับ แล้วก็ขายหมากฝรั่งไปก็เก็บสตุ้งสตังค์ขายหนังสือพิมพ์อีกต่างหากนะครับ จนในที่สุดพอเริ่มมีสตุ้งสตังค์ได้ รู้ไหมครับว่า เด็กอายุ สิบเอ็ด ปีเมื่อสมัยที่แล้วทำไมเขาถึงคิดจะลงทุนเป็น แต่ถ้าเรามองว่าเด็ก สิบเอ็ด ปีในยุคสมัยนี้ เขาอาจจะลงทุนได้เป็นได้เก่ง เพราะเทคโนโลยีเปลี่ยนไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละยุค คุณปู่มีอายุ สิบเอ็ด ปีในขณะนั้นเนี่ยตัดสินใจจะลงทุนและจะซื้อหุ้น และปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับแกก็ตัดสินใจซื้อหุ้นบริษัทที่มีชื่อว่า City Service Preferred นะฮะ ซื้อมา หก หุ้น แบ่งกันกับน้องสาว สาม หุ้น ตัวแกถือ สาม หุ้น ราคาตอนที่แกซื้อตอนนั้นนี่นะครับแกซื้อไปตอน สามสิบแปด ดอลลาร์ต่อหุ้น ถือมาขายไปปรากฏว่าเฮ้ยมันก็มีตกมันก็มีขึ้นนะจนกระทั่งราคาหุ้นตัวนี้ที่แกซื้อเนี่ยนะครับตกลงไปเหลือที่ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น ไม่ขายฮะ ปรากฏว่าถือต่อฮะจนในที่สุดราคาของหุ้นนั้นตีตื้นขึ้นไปเหนือกว่า สามสิบแปด ดอลลาร์เป็นราคาที่ซื้อ แล้วก็ไปจบตอนที่แกขายก็คือ สี่สิบ ดอลลาร์ เป็นอันว่านั่นคือชีวิตการลงทุนครั้งแรกที่ได้กำไรไป สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่านั่นคือบทเรียนครั้งแรกหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นแรงบันดาลใจหรือไม่ ไม่มีประวัติศาสตร์ไหนเขียนเรื่องนี้กับวอร์เรน บัฟเฟตต์ แต่ในที่สุดแกตัดสินใจกลายเป็นนักลงทุนระดับลายครามกลายเป็นมหาเศรษฐีที่ถูกจัดตำแหน่งเป็นระดับเศรษฐีโลก โดยนิตยสารฟอร์บติดต่อกันหลายปีในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ผ่านมา แล้วก็กลายไปเป็นผู้บริหารของบริษัทที่มีชื่อว่า Berkshire Hathaway ในตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า ซี อี โอ ถ้าจะบอกว่าเป็น ซี อี โอ ที่อายุเยอะที่สุดในโลกใบนี้ นี่คือคนคนหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับ เพราะว่าในที่สุดเนี่ยแกก็เริ่มเข้าไปบริหารบริษัทดังกล่าวเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า พูดตรงๆนะฮะผมยังไม่เกิดเลยฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะฮะจนกระทั่งแกเกษียณปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าจะนับเป๊ะๆคือ ห้าสิบเก้า ปี แต่ถ้านับกลมๆคือ หกสิบ ปี และท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ว่าแกบริหารตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปีนี้ที่แกเกษียณเนี่ย ให้ผลตอบแทนของหุ้นเนี่ยนะครับ ห้าล้านห้าแสนสองพันสองร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมพูดไม่ผิด บริหารอะไรครับ ให้ผลตอบแทนตั้ง ห้าจุดห้า ล้านเปอร์เซ็นต์ใน หกสิบ ปีที่ผ่านมา คิดกันเลยฮะตกเฉลี่ยปีละประมาณ แปดหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือผลตอบแทนในช่วง หกสิบ ปีที่คุณคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์แกนั่งบริหารนะครับ เอาเทียบให้เข้าใจง่ายไปกว่านั้น ปกติแล้วเนี่ยหุ้นของบริษัทไหนจะขึ้นให้ผลตอบแทนเท่าไหร่ ต้องไปเทียบกับดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในตลาดหุ้นนิวยอร์กสหรัฐ เพราะว่า ดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เป็นบริษัทขนาดใหญ่ ห้าร้อย อันดับแรกของอเมริกาที่จดทะเบียนอยู่ทีนี้เขาก็จะต้องวัดกันแหละครับว่าบริษัทไหนมีผลประกอบการที่ดีกว่าดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ไหม สถิติออกมาชัดเจนนะฮะว่าในช่วง หกสิบ ปีเนี่ยนะครับการที่แกบริหารได้ผลตอบแทนตั้ง ห้าจุดห้า ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพิ่มขึ้นแค่ สามหมื่นเก้าพัน เปอร์เซ็นต์ คนละเรื่องกันเลยนะฮะเทียบให้เข้าใจง่ายไปกว่านั้น มีเงิน หนึ่ง ดอลลาร์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ค่าของเงิน หนึ่ง ดอลลาร์จะกลายขึ้นมาเป็น สาม ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสามนี่คือลักษณะการเปรียบเทียบที่ง่ายที่สุดว่าทำไมฝีมือของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นถึงได้เป็นระดับลายครามขนาดนี้นะครับ แต่เชื่อไหมครับ คนทุกคนไม่ใช่ว่าจะมีความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความล้มเหลวก็มี และสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์แกก็ยอมรับนะครับว่าบางช่วงบางตอนแกก็เสียดายว่าบางทีวิธีคิดอาจจะอยู่ในกรอบเกินไปไหม หรือวิธีคิดที่เคยมันประสบความสำเร็จมา แต่ในยุคสมัยนี้มีหุ้นตัวใหม่ๆ บริษัทเยอะๆ และสภาพตลาดมันไม่เหมือนกับตอนที่อดีตที่แกเคยเป็นวัยหนุ่มบริหารนะครับ อย่างเช่น บริษัทแม่ของ Google เนี่ยนะครับ ซึ่งก็มีชื่อว่าบริษัท Alphabet ตอนนั้นกำลังแต่งตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์ที่นิวยอร์กอเมริกาเลยนะครับ แต่ผลปรากฏว่า แกไม่ซื้อหุ้นจอง ไอ พี โอ ของบริษัท Alphabet ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Google ทั้งทั้งที่นะฮะ Google เป็น Search Engine แล้วก็ลงโฆษณาต่างๆ เกี่ยวข้องกับตัวเองกำลังปูทางจะเข้าตลาดหุ้น แล้วก็แน่นอนนะครับ ทางด้าน Berkshire Hathaway นี่เขาก็เห็นอยู่ด้วยนะฮะ แต่ว่าในที่สุดปรากฏว่าแกไม่ซื้อฮะ และในที่สุดบริษัท Alphabet กลายไปเป็นหุ้นในหนึ่งเจ็ดนางฟ้าในกลุ่มเทคโนโลยีของอเมริกา ที่เป็นหุ้นที่มีผลประกอบการที่ดีเด็ดจริงๆ นี่ถ้าย้อนกลับไปถามคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ว่าอะไรที่เสียดาย แกคงจะตอบได้นะครับว่าเสียดายไม่ได้ซื้อหุ้น Alphabet นั่นเองนะครับ It's far better to buy a wonderful company at a fair price than a fair company at a wonderful price แปลเป็นภาษาไทยเลยนะฮะ คุณปู่แกบอกงี้ ไอ้การจะซื้อหุ้นในบริษัทที่ยอดเยี่ยมในราคาที่เหมาะสมเนี่ยนะครับ มันดีกว่าไปซื้อบริษัทธรรมดาธรรมดาในราคาหุ้นที่ถูกจัดนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าปกติคนเรามักจะซื้อหุ้นในบริษัทที่หุ้นถูกๆต่ำๆ โดยคิดว่าสักวันมันจะขึ้น แต่ถ้าเป็นสไตล์ Warren Buffett แล้วเราก็บริษัทที่มีอนาคต ไม่ว่าราคาตรงไหนก็เหมาะสมที่คุณพร้อมที่จะซื้อ ดีกว่าไปซื้อหุ้นราคาถูก แต่มันไม่เติบโตเอาซะเลย เพียงเพราะคุณติดกับดักของคำว่าราคาหุ้นมันถูก แต่ไม่รู้ประวัติและอนาคตของบริษัทนั้นๆ หลักการของ Warren Buffett สาม ข้อที่น่าสนใจนะครับ หนึ่ง รอจังหวะแล้วค่อยกระโดด wait and pounce หมายความว่าอะไรครับ รอจังหวะแล้วค่อยกระโดดก็คือว่า อย่ารีบซื้อทันทีนะ หุ้นบริษัทไหนก็อย่าเพิ่งซื้อนะ ศึกษาให้ดีๆ รู้จักประวัติความเป็นไปเป็นมา รู้จักหน้าตาบริหาร เคยไปเยี่ยมบริษัทไหม เคยไปเยี่ยมโรงงานไหม และจะเห็นอนาคตของบริษัทไหม แล้วจึงค่อยตัดสินใจซื้อเมื่อราคานั้นเหมาะสมมาโดนตัว นี่คือข้อแรกนะครับ ส่วนข้อที่สองน่าสนใจนะฮะ อย่าตกใจง่าย stay on course นั่นเองครับ ในบางช่วงบางตอนเนี่ยนะครับ หุ้นมันอาจจะตกหนักหลังจากที่คุณซื้อไปแล้ว บางช่วงบางตอนคุณไปซื้อตอนไล่ดอยเพราะซื้อราคาสูง แต่มันก็เกิดตกต่อมา ใจเย็นๆครับ Warren Buffett บอกว่าให้ซื้อเพิ่มถ้าคุณมั่นใจในธุรกิจนั้น ต่อให้ราคาที่คุณซื้อมันอาจจะต้องซื้อแบบถัวเฉลี่ยก็ตามนะครับ และข้อที่สาม เรื่องนี้สุดยอดเลยนะฮะซื้อธุรกิจไม่ใช่แค่ซื้อหุ้นที่คุณสนใจในธุรกิจนั้น การลงทุนคือการซื้อธุรกิจไม่ได้ซื้อแค่หุ้นของธุรกิจนั้นๆ ในเวลาใดเวลาหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ Warren Buffett บอกไว้เสมอนะฮะ คุณจะต้องรู้ครับว่าจังหวะที่ดีที่สุดราคาที่เหมาะสมที่สุดของหุ้นตัวนั้นนะคืออะไร และเมื่อซื้อไปแล้วคุณจะต้องรู้ว่าคุณกำลังซื้อธุรกิจเขาทั้งหมด ไม่ใช่ซื้อเพียงแค่ สี่ห้า หุ้น หนึ่งพัน หุ้นหรือ หนึ่ง ล้านหุ้นของบริษัทนั้นเท่านั้นเองนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดต่อไปก็คือว่า Warren Buffett เขาก็พิสูจน์แนวคิดการบริหารทั้งหมด ทั้งสไตล์การลงทุนส่วนตัว และการเป็นมืออาชีพในการบริหาร Berkshire Hathaway จนกระทั่ง หกสิบ ปี ให้ผลตอบแทนตั้ง ห้าจุดห้า ล้านเปอร์เซ็นต์ ถึงวันนี้แกเกษียณแล้วนะครับ ขึ้นไปเป็นประธานบอร์ดของบริษัท ปล่อยมือให้คนใหม่ขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ใช้ชีวิตสำหรับการสูงอายุอย่างสบายๆ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่มันน่าสนใจครับว่าทำไมปีนี้เลข ห้า ของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นจึงเป็นเลขมหัศจรรย์จริงๆ แต่อย่างหนึ่งที่ผมรู้จักแกนะฮะ แกเป็นมหาเศรษฐี นักบริหารมืออาชีพ มีความร่ำรวยมหาศาล เป็นเศรษฐีระดับโลก แต่ไม่เคยต้องมาทำลงในโซเชียลมีเดีย หรือโชว์ความเป็นโค้ชหรือโชว์ความการ training การเงิน คนรวยมักจะไม่บอกวิธีทำให้คนอื่นรวย ยกเว้นความเป็นมืออาชีพเท่านั้นเองครับ